คุณชายกินแล้วก็เก็บเข้าข้างในด้วยนะครับ
เก็บไป เก็บไป
เพลิดเพลินเลยพี่ชูใช่ครับ
เก็บไป เก็บ
เก็บกิ่งไม้น่ะ
เก็บเร็ว เก็บไป
เก็บแต่ใบกิน ไม่เอาไม่เอารวบรวบ
เก็บ เก็บก่อนเก็บเร็ว
เก็บกิ่งไม้พ่อเก็บกิ่งไม้ไปเร็ว
เก็บมวย เก็บ เร็ว
เก็บเอาเข้าในเข้าใน
เก็บไปเก็บมวย เก็บไป
เบนเก็บเข้าใน เฮ้ยโยนมาหาแอดทำไมล่ะ เอ๊
สร้างแต่คอนเทนต์
ดูสร้าง จะเป็นคอนเทนต์อีกแล้วนะ โยนมาทางนี้
สร้างคอนเทนต์ทุกวันเลย
เดี๋ยว อยู่ใกล้หน่อยโดนเลยนะ
เก็บ เก็บ เก็บไป
เดี๋ยวไม่รักแล้วนะ
เก็บ เก็บเร็วเก็บ เก็บ
ไม่โยนไม่โยน ดูโยนไปกลางถนนอีก นะดูเขา นั่นประชดเลยให้เก็บโยนไปกลางถนนเลย ไม่ให้กินแล้ว มาเลย กินแล้วไม่เก็บ แถวนี้ใครใหญ่ เก็บเร็ว
เก็บไป เก็บ
ถือไปดีๆไม่ต้องโยน
ไปเลย
จะโยนทำไมล่ะพ่อเดี๋ยวโยนเขาเคยตัวนะเบอร์
เก็บไป
ทีนี้โยนใส่หงใส่หัวไม่ต้องเลยนะ